พาดหัวข่าววันนี้ ด่วนที่สุด เก้าล้านรายกลุ่มนี้รอเลย คลังชงแจกเงินเยียวยา หนึ่งพัน ถึง ห้าพัน บาท นาน สาม เดือน คลังสรุปจ่ายเยียวยากลุ่มตกหล่น เก้า ล้านราย เตรียมเสนอคณะกรรมการกลั่นกรองสัปดาห์หน้า ก่อนรอเข้าครม.ต่อคาดจ่ายเงินได้สิ้นเดือนมิถุนายนนี้ ยันล็อตสุดท้ายไม่มีช่วยเหลือเพิ่ม คณะกรรมการเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า หรือคณะกรรมการเยียวยาปลัดสิบกระทรวง ได้ประชุมสรุปตัวเลขผู้จะได้รับความช่วยเหลือเงินเยียวยา ห้าพัน บาทเป็นเวลา สาม เดือนในโครงการเราไม่ทิ้งกันและแนวทางให้ความช่วยเหลือประชาชนในกลุ่มที่ลงทะเบียนไม่สำเร็จ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านราย และกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ยังไม่ได้รับเยียวยา ห้าพัน บาท อีก สองจุดสี่ ล้านราย นายประสงค์พูนธเนศ ปลัดกระทรวงการคลัง เปิดเผยว่าในที่ประชุมได้สรุปตัวเลขผู้ที่รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า กลุ่มที่ยังตกหล่นอยู่ เพื่อให้ได้รับความช่วยเหลือด้านในกรอบ เก้า ล้านราย หลังจากคัดกรองความซ้ำซ้อนการได้รับความช่วยเหลือแล้ว ประกอบด้วยกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หนึ่งจุดสอง ล้านราย ลดลงจากเดิมคาดว่าจะมี สองจุดสี่ ล้านราย กลุ่มที่ลงทะเบียนไม่สำเร็จ สามแสน ราย จากที่คาดว่าจะมีประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านราย กลุ่มเปราะบาง ทั้งผู้สูงอายุผู้พิการและเด็กแรกเกิดจำนวน หกจุดเก้า ล้านราย และกลุ่มสวัสดิการประกันสังคมแต่ตกงานจำนวน หกหมื่นหกพันสองร้อยยี่สิบ ราย ทั้งนี้จะมีการเสนอให้คณะกรรมการกลั่นกรองการใช้เงินกู้ตามพรกเงินกู้ หนึ่ง ล้านล้านบาทในสัปดาห์หน้า และเสนอคณะรัฐมนตรีครม.พิจารณาต่อไป โดยหากครม.อนุมัติก็สามารถจ่ายเงินเยียวยาดังกล่าวได้ในสิ้นเดือนมิถุนายนนี้ ซึ่งหากเงินมีเพียงพอก็จะจ่ายทบให้ สอง เดือนและอีก หนึ่ง เดือนในเดือนกรกฎาคม แต่ถ้าหากไม่มีเงินพอก็จ่ายครั้งเดียวเป็นเงินก้อนทั้งหมดในเดือนกรกฎาคมต่อไป อย่างไรก็ตามไม่สามารถบอกได้ว่าแต่ละกลุ่มนั้นจะได้รับเงินเยียวยาเท่าไหร่ แต่กลุ่มที่มีประกันสังคมแต่ตกงานและกลุ่มเปราะบางคาดว่าจะได้รับเงินเยียวยาเดือนละ หนึ่งพัน บาทจำนวน สาม เดือน และกลุ่มประกันสังคมจะได้รับเยียวยา ห้าพัน บาทเป็นระยะเวลา สาม เดือน ส่วนกลุ่มที่เหลือต้องรอให้คณะกรรมการกลั่นกรองพิจารณาก่อนว่าจะได้ ห้าพัน บาทต่อเดือนด้วยหรือไม่ และจากนั้นถึงจะรู้ว่าต้องใช้เงินเยียวยารวมเท่าไหร่ ซึ่งล็อตนี้เป็นล็อตสุดท้ายที่จะได้รับความช่วยเหลือแล้ว เพราะคิดว่าเก็บกลุ่มที่ตกหล่นหมดแล้ว กระทรวงการคลังเปิดรับร้องเรียนโครงการเราไม่ทิ้งกันในช่วงเดือนที่ผ่านมา โดยมีผู้ร้องเรียนทั้งหมด แปดแสนหกหมื่น คน ได้มีการตรวจสอบและคัดกรองเบื้องต้นแล้ว หนึ่งแสน คน และในจำนวนนี้เป็นผู้ตกหล่นจำนวน หกพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง ราย ส่วนที่เหลือได้รับสิทธิเยียวยาต่างๆไปแล้ว ขอบคุณแหล่งข่าวฐานเศรษฐกิจครับ